สวัสดีชาวโลก สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสร้างต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมสร้างบ้านไอตัวนี้ไปนะครับผม โดยโปรเจกต์นี้นะครับจะมีชื่อว่าสร้างมั่วๆนะครับผม และคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะ มาครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะสร้างบ้านข้างบนกันนะครับผม โดยที่ผมจะเริ่มจากการทำ เป็นสะพานลอยขึ้นไปไม่ใช่สะพานลอยดิเขาเรียกอะไรเป็นทางขึ้นไปกันแล้วกันนะครับ เป็นเหมือนแบบว่าเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะ และอย่างแรกนะครับ เราต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับผม โดยหลักๆแล้วนะครับ เราจะใช้ไม้เป็นสัดส่วนใหญ่เลยครับ แล้วไม้ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นไม้แบบธรรมดาบ้านๆเลยครับ แบบนี้เลย เอาอะไรแล้วไปวางทำไมนี่ เราจะเริ่มจากการวางขึ้นไปก่อนแบบนี้นะครับผม คลิปนี้ทำตามได้นะครับผม เพราะว่าบ้านมันจะอยู่ข้างบนนะโอเค เราเริ่มมาทำสะพานกันก่อนนะ แล้วก็ใช้ไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปนะครับ วางขึ้นมาเป็นเสาแบบนี้เลย ผมพยายามจะลง resource pack ให้มันแล้วนะครับ แต่ผมทำไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ถ้าใครมี วิธีที่ลง resource pack ได้นะครับ ก็แท็กผมหน่อยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นช่องพี่ๆคนไหนก็ได้นะครับ มาแล้วเรามาเข้าเรื่องของเราต่อครับ วางเสาเสร็จแล้วครับ ก็วางเป็นพื้นรองแบบนี้ไปก่อนก็ได้ครับผมเนี่ยแบบผมวางเนี่ย วางขึ้นมาจนกว่าจะพอใจเลยนะครับ ผมว่าเราจะเอาสุดเพียงแค่ไหนครับผมก็จะวางขึ้นมาประมาณนี้ก็กำลังดีครับ แล้วเราก็มาไล่วางเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับผม อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย เราก็จะตกแต่งไปด้วยไม้นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็วางขึ้นไปแบบนี้ครับผม อย่าลืมตกแต่งพื้นที่รอบๆให้เป็นไม้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นไม้แปรรูปหรือยังไม่แปรนะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าให้มันดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะครับ นี่แบบผมก็จะทำเป็นไม้อะไรแบบ ยอกแยกยองแยงไปนะครับ ถ้าวางเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผม แล้วผมก็มามุดอยู่ใต้น้ำครับ ที่มามุดอยู่ใต้น้ำไม่ใช่อะไรครับ เรากำลังวางเสาของ อะไรอะ บันไดเรานะครับผมเรียกบันไดแล้วกัน <laughs> เรากำลังวางเสาให้บันไดครับผม นี่ก็วางมาเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ไม้ที่ยังไม่แปรรูปนะครับ ผมทำออกมาเหมือนแบบว่ามีคานมารองรับนะครับ แบบนี้เลยครับผม วางไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ หรือจะรีบก็ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ผมไม่รีบ โอเค อะไรอะพูดอะไรไปมั่ว <laughs> พูดไปเรื่อยครับ โอเค เนี่ยเราก็มาไล่วางนะครับผม มองดูครับว่ามันโอเคหรือยังไม่โอเคนะครับสำหรับผมแบบประมาณนี้ก็กำลังดีเลย หลังจากที่ผมวุ่นวายกับตรงเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ผมก็จะเอาเป็นไม้สแลกนะครับ สแลกดำๆนี่แหละ วางมาครับ วางคาดมา แล้วก็สลับกันด้วย อะไรอะนี่เขาเรียกอะไรหลังคาเนี่ยเหมือนหลังคานี่แหละ เหมือนขั้นบันไดของผมนี่แหละ ประมาณนี้เลยครับผม แล้วเราก็ไล่วางเลยครับแบบนี้นะครับผม วางให้มันเป็นแบบนี้นะ ให้มันหันหน้ามาทางนี้นะ แล้วก็วางกลับครับผม โอเค แล้วก็ไล่วางขึ้นมาเลยครับ โดยที่ให้มันหันหน้าแบบขึ้นไปข้างบนนะครับ แบบนี้เลย นี่เอ้ยเดี๋ยว นี่แบบนี้ครับผม วางโดยประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เอาไม้สแลกดำครับผมวางปิดตรงท้ายเข้ามาด้วยครับผม ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยครับโอ้โหดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ ใช้ไม้สแลกนะครับผมไล่วางแบบนี้ด้วยนะ แบบนี้ก็น่าจะดีครับผมวางไปแก้ไปครับ <laughs> โอเคทำไปเรื่อยๆครับผม อย่างนี้อย่างนี้เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ตีออก ตีออกอีก วางแบบนี้เลยครับผม แบบนี้ดีไหมอ่ะ ดีโอเค แบบนี้แหละดี ทุกคนว่าเสามันจะเชยไปไหมเนี่ยผมจะพามาตกแต่งเสาทุกคนเนี่ย วางให้เป็นเหมือนฐานนะครับผมวาง บันไดเนี่ยแหละให้เป็นเหมือนฐานของมันนะ โอเค แล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะครับข้างบนให้กลับหัวลงมานะครับเอ้ยเดี๋ยวดิไม่ใช่แบบนี้ เอ๊ะ แบบนี้ครับแบบนี้โอเค วางให้ครบทั้ง4มุมเลยครับผมไปวางไป เสาก็ดูแบบ เหมือนแข็งแรงอ่ะเหมือนไม่ก้องแก๊งแล้วอ่ะแต่ปรับเวลานิดนึงเดี๋ยวสวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมแล้วเราก็ใช้เป็นรั้วนะครับวางให้ครบ4มุมเหมือนเดิมโอเค เอ้ยเดี๋ยวดิเอ้ยปัดยากอะโทรศัพท์นี่ ของเก่าก็แบบนี้แหละเนาะ <laughs> โอเคครับแล้วเราก็เอาเป็นโซ่นะครับโซ่เอ้ยไม่เอาโซ่ดิเอาอะไรดีอะ เอาเป็นโซ่ดีกว่าอ่ะลองเอาเป็นโซ่ก่อนแล้วกันเฮ้ย มาครับทุกคนแล้วก็เอาโซ่นะครับมาวางเดี๋ยวไม่ใช่วางแบบนี้ครับวางให้มันเป็นแบบให้มันเชื่อมกันกับข้างล่างครับโอเค แล้วก็ เอาเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่วางโอเค นี่ครับวางเอาโซ่นะครับให้วางให้เชื่อมกันแบบนี้เลยครับ โอ้โหดูเสาดิ ดูดีมาหน่อย แล้วก็ตัดมาตรงนี้ดีกว่าครับทุกคนมาแล้วเรามาทำเฮ้ยไม่อยากจะตีมือตัวเองสักที ใช้เป็นรั้วนะครับวางแบบนี้เลยครับผม วางขึ้นไปครับ ไม่ได้ยากอะไรครับผม นี่วางขึ้นมาแบบนี้เลย โอ้ดูดีหน่อย เรียบร้อยครับวางรั้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นบ่าดินตรงนั้นไหมครับล่ะเราจะเปลี่ยนดินนะครับตรงนั้นนะครับให้เป็นบ่าผนังแบบที่เป็นหิน อะไรต่างๆด้วยนะครับเนี่ยแบบเห็นไหมเนี่ยไอที่เป็นดินที่แทรกเข้ามาตามแบบนี้นะครับเปลี่ยนเป็นไม้ครับไม่ไม้ก็หินแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับผม แต่ว่าณที่นี้นะครับผมคิดว่าผมจะเอาเป็นไม้เหมือนเดิมครับแล้วอย่าลืม ไฮไลท์ของเรานะครับพุ่มไม้ วางเข้าไปเลยครับพุ่มไม้ครับจะใช้เป็นพุ่มไม้อะไรก็ได้ครับผมแต่ว่าผมจะใช้เป็นตัวหนาๆหน่อยนะครับเพื่อให้ สะพานของเรานะครับมันดูไม่ก้องแก๊งนะครับผม แล้วก็ตัดมาอีกทีนะครับ พวกผนังข้างๆนะครับ ผมได้ใช้เป็นหินนะครับ ที่สลับกันกับหินที่มีพวกตะไคร่น้ำขึ้นนะครับผมใช้เป็นหินธรรมดาแล้วก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งหรือแบบเราวางแบบแรนดอมนะครับ ไม่ต้องวางเรียงกันให้มันสวยนะครับ วางแบบแรนดอมวางสลับกันนะครับ ให้แบบว่าเป็นหินธรรมดากับหินตะไคร่น้ำนะครับ โอเค ตรงนั้นก็เสร็จไปตรงนี้นะครับมาเปลี่ยนเป็นไม้นะครับ ผมวางแบบสลับฟันปลาแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะวางแรนดอมแบบ ที่แบบนี้ก็ได้ครับ ผมไม่ได้วางสลับฟันปลานี่ <laughs> โอเค นี่คือการวางแบบแรนดอมนะครับ วางตามใจเลยครับ ไม่มีแบบแผนไม่มีถูกไม่มีผิดครับผมมันขึ้นอยู่กับความคิดของเรานะ พอทำเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับอย่าลืมครับไฮไลท์นะครับ ตกแต่งด้วยพุ่มไม้เหมือนเดิม มาครับทุกคนครับถึงเวลาไฮไลท์แล้วครับ ผมจะพาทุกคนมาทำฐานของบ้านก่อนนะครับผมโดยการที่เราจะใช้เป็นหิน หินธรรมดาเลย ธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยครับ จะนับดีไหมอ่ะหรือจะวางไปมั่วๆเลยอ่ะเราก็ยิ่งไม่มีแบบแผนในการสร้างนะ โอเค <laughs> คำว่าสมมาตร <laughs> บ้านเราหาคำว่าสมมาตรได้ไหมเนี่ย ก็จะทำฐานบ้านประมาณนี้เลยครับผม แล้วพวกผนังบ้านนะครับ ผมคิดว่าผมจะใช้เป็นไม้ที่ปอกเปลือกแล้วนะครับ ทุกคนจะใช้เป็นไม้อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะลองเอาไม้ที่ปอกเปลือกแล้วมาสร้างดูนะครับ ว่ามันจะสร้างได้สวยขนาดไหนนะครับ วางเป็นเสาคู่กันขึ้นมาก่อนแบบนี้เลยครับ แล้วก็ดูทำเลนิดนึงครับใช้เป็นขั้นบันไดนะครับผม วางลงไป แบบนี้เลย ผมขอดูก่อนว่าจะ ทำ2ช่องหรือช่องเดียวดี อ๋ออย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ ให้วางเป็นไม้ที่ปอกเปลือกแล้วนะครับ วางให้มันตั้งกับพื้นเลยนะครับ ให้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเสานะ วางแบบนี้ครับผมเว้นไว้2ช่องแล้วก็วางเสาขึ้นมาอีกนะครับ วางไม้บันไดนะครับ ข้างบนให้แบบว่าหันหัวลงมานะครับ ถ้าเราทำแบบนี้มันจะ โอ้มันจะชนกับเสาตรงนี้พอดีงั้นเหรอ ยังไงดี นี่เอาแบบนี้ดีกว่า วางขึ้นมาครับทำเหมือนกับช่องแรกนะครับและตรงนี้นะครับ วางเสาเป็นเสาคู่มานะครับ ให้เป็นแบบว่าเป็นมุมเข้าไปด้วยนะ ไม่ต้องวางให้เป็นแบบเหมือนสี่เหลี่ยมขนาดนั้นนะครับ วางให้มันเป็นมุมแบบนี้นะครับ โอเค มันจะได้ดูแบบ สวยเก๋หน่อย ข้างบนครับ วางไม้บันไดครับ กลับหัวลงมา โอเค ให้มันได้ในลักษณะนี้ครับ ทำเสร็จก็ประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ใช้เป็นไม้ มืดๆโทนมืดๆหน่อยหรือว่าโทนเดียวกันกับ ไม้บันไดเรานะครับ วางจากข้างในนะครับขึ้นมา ให้มันเป็นแบบว่าให้มันมีมุมมีมิติมี layer เข้าไปโอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย วางเสร็จแล้วก็ใช้ไม้บันไดนะครับวางขั้นข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับวางจาก วางต่อไม้ที่เราวางขึ้นเมื่อกี้ครับผม ให้มันเป็นมุมแบบนี้เลยนะครับและไอช่องว่างตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นกระจกแผ่นนะครับใส่เข้าไป แล้วเราก็มาทำตรงข้างบนนี้ต่อนะครับ วางไม้ขั้นบันไดนะครับ ให้หันหน้ามาทางเดียวกันนะครับไม่ว่าจะลายไหนก็ได้ครับนี่ให้มันเป็นในลักษณะของแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ ไม้สแลกนะครับวางคาดปิดข้างบนไปเลย แล้วก็มาทำตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมแบบว่าทำให้เหมือนแบบ เสาบ้านเรามันมีฐานนะครับ วางข้างล่างด้วยก็ได้ครับแบบนี้เลย โห เริ่มแล้วว่ะเริ่มมีมิติแล้วว่ะหลังจากที่วางไม้สแลกครบแล้วนะครับทั้งบ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอบๆบ้านเลยครับทำแบบเดียวกันกับข้างหน้าเลยนะครับผมมา วางรอบๆบ้านเสร็จแล้วเราก็มาทำข้างหน้าด้วยนะครับข้างหน้าทางเข้านะครับผมจะเริ่มจากการวางไม้ที่ปอกเปลือกแล้วนะครับเป็นเสาคู่ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็วางหินลายแบบนี้ครับเข้าไปข้างในเพื่อให้เป็น layer มากขึ้นนะครับเพื่อให้มีมิติมากขึ้น แล้วก็มาเอาเป็นบันไดที่เป็นหินนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผมใช้ไม้นะครับวางปิดช่องที่มองจากข้างนอกเข้ามาแล้วมันเห็นนะครับมันจะมีรูเล็กๆอยู่โอเค องค์ประกอบของมันนะครับก็จะมีหิน ที่เป็นหิน <laughs> ก็นั่นแหละก็มีหินที่ติดตะไคร่น้ำด้วยนะครับเป็นไม้สแลกก็เป็นไม้อีกแล้วเป็นหินสแลก หินสแลกที่มีตะไคร่น้ำติดอยู่ครับ วางเป็นไม้สแลกดำครับผมปิดคาดเข้ามาให้เป็นเหมือนหลังคานะครับ ประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็วางเป็นขั้นบันไดเข้าไปด้วยครับโอ้โหเริ่มดูดีแล้วเว้ยแล้วก็มาทำทางเข้านะครับบ้านหลังนี้นะครับจะใช้เป็นประตูไม้สีน้ำตาลแบบนี้ครับสีมืดๆแบบนี้เลยครับทางเข้าของเราก็จะประมาณนี้เลยครับผม ทำชั้นที่1เสร็จแล้วก็มาทำชั้นที่2ต่อเลยนะครับผมจะเริ่มจากการวางเสาขึ้นมาเป็นเสาคู่แบบนี้ก่อนนะครับ มันไม่สมมาตรเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราเปลี่ยนเวลามาเป็นตอนกลางวันนิดนึงครับผมแล้วเราจะมาทำ เป็นหลังคาฝั่งนี้ก่อนนะครับนี่ทุกคนครับผมจะใช้เป็นหินสแลกนะครับผมทุกคนเห็นไหมใช้เป็นหินสแลกที่มีตะไคร่น้ำแล้วก็ไม่มีตะไคร่น้ำนะครับผม แบบนี้ครับผมวางให้เป็นสลับกันนะครับแบบวางสุ่มๆไปเลยครับผม หลังจากที่วางเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับหลังคาฝั่งนี้นะครับยังไม่เสร็จเต็มที่ครับผมเราจะใช้เป็นเหมือนแบบขั้นบันไดนะครับในการวางปิดข้างหน้าอีกทีนึงครับ เรียบร้อยครับทุกคนประมาณนี้เลย แล้วเราก็มาทำฝั่งนี้ต่อครับผม เสร็จครับ <laughs> โอเค วางเสร็จแล้วครับ ผมก็ ฝั่งข้างๆนี้เราก็ไม่ได้ทำเป็นเหมือนข้างหน้านะครับ เราจะทำเป็นเหมือนข้างล่างซะมากกว่า แต่ว่าเปลี่ยนจากไม้ข้างในนะครับ ให้เป็นหิน แค่นั้นเลย ข้างในก็จะกลวงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ตกแต่งอะไร แต่ว่าผมว่าข้างบนเสร็จแล้วนะ ผมทำข้างบนเสร็จแล้ว เดี๋ยวปิด โอ้ดู เป็นรูปเป็นร่าง มาทุกคนผมจะพาทุกคนไปทำ เสาไฟหน้าบ้านเก๋ๆกัน วางแบบนี้ครับผม ใช้เป็นรั้วหินแล้วก็รั้วไม้ครับผมวางขึ้นมาเป็นเสาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เป็นบล็อกตัวนี้โอเคนี่ปิดเข้ามาแบบนี้ครับวางไม้ตัวนี้เอาไม่ใช่วางไม่ใช่วางลายนี้ดิ วางให้ปิดหมดเลยครับผม วางไป วางเสร็จแล้วครับใช้เป็นไม้บันไดนะครับวางให้สลับกันมาเป็นแบบนี้ครับผมก็จะได้เสาไฟเก๋ๆแบบนี้ครับอย่าลืมนะครับผมพุ่มไม้เหมือนเดิม อ๋อ แค่เสาไฟก็เก๋แล้วแล้วก็ปรับเวลาให้เป็นตอนกลางคืนครับผมเพื่อที่เราจะได้หามุมวางไฟได้ถูกต้องนะครับแบบเหมือนเดิมครับใช้คติเดิมครับผมไม่วางจนเยอะจนเกินไปครับใช้ตะเกียงในการวางครับผม นี่ครับหามุมมืดๆในการวางครับผมเราไม่ได้วางให้มันแบบทับกันจนเยอะเกินไปนะ เรียบร้อยครับทุกคนครับทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้หรือเปล่าครับผมถ้าดูมาจนถึงตอนนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์และก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับว่าในคลิปหน้านะครับผมจะมาสร้างบ้านแบบไหนให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไปละจ้า